ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ 613 ซึ่งตอนนี้เวลาในชีวิตจริงอยู่ที่ตี 4นะครับ ส่วนเวลาในเกมเนี่ยก็จะอยู่ที่ตี 5ก็นานมากๆแล้วตั้งแต่ผมเล่นเกม One Punch Man The Strongest ครั้งล่าสุดที่ผมเข้าเกมมาตี 4เพื่อรอสุ่มตัวละครใหม่เนี่ยก็ตั้งแต่สมัยผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 12 อยู่กิลคุณกายหงิดนะครับที่ผมต้องมารอตัวละครจากตู้ตัวดำตัวใหม่ทุกครั้งนะ เพราะว่าตอนนั้นผมยังสนุกกับเกมอยู่ยังตื่นเต้นอยู่นะครับแต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมต้องเข้าเกมมาตอนตี 4ก็เพราะว่ามาทำให้ความฝันในการเล่นเซิร์ฟเวอร์ 613 ของผมเป็นจริงนะ เพราะตั้งแต่ผมได้มาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมก็ได้วางแผนไว้ว่า ผมจะเอาตัวละครแบกอย่างแฟตประกายแสงนะครับและก็รอสุ่มตัวละครคออย่างจักรพรรดิเด็ก ถึงแม้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ 613 เนี่ยผมจะไม่ได้ทำการเล่นแบบเป็นสายฟรี 100% นะเพราะก็ได้มีการเติมบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าแพ็คเติมเกี่ยวกับตัวดำเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เติมเลยนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย จะเรียกได้ว่าเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของผมก็ได้นะครับที่ได้ทำการสะสมตัวดำจนทำตามความฝันหรือว่าทำตามแผนในการเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้สำเร็จ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มหาตัวละครจักรพรรดิเด็กกันนะครับผมและหลังจากทำการสุ่มหาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกในการมาเริ่มเล่นเกม One Punch Man The Strongest รอบที่ 2 ว่ามันสนุกกว่าเดิมไหมหรือว่ามันน่าเบื่อหรือว่าผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมาเอาใจช่วยผมให้ได้ตัวละครจักรพรรดิเด็กกันก่อนดีกว่านะเราเปิดกันเลยนะครับผม 10 ครั้งแรกไม่ให้ตัวเกมมันจับได้ แน่นอนว่าผมจะ skip นะครับ เพราะถ้ามานั่งดูมันเสียเวลาและเมื่อกี้มีกระพริบโหลดขึ้นมามันได้อะไรใหม่หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ เอ้ยแต่ผมลืมดูเลยนะว่า ID ผมเนี่ยมีจักรพรรดิเด็กร่างแรกแล้วหรือยัง แต่ตัวเกมมันน่าจะมีการอัปเดตรางวัลจากการันตีแจกร่างแรกอยู่แล้วมั้ง อ่ะตัวนี้ก็มีโหลดอีกแล้วนะครับ เหมือนว่าเกมจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเวลามันมีหน้ากระพริบกำลังดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ย นั่นแปลว่าเราได้ตัวละครใหม่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยต่อให้กระพริบหน้าดาวน์โหลดมาก็ไม่ได้หมายความว่าเราได้ตัวละครใหม่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาตอนนี้เนี่ยเป็นหินฮีโร่นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ลูกแก้วมากกว่านะ เพราะถ้าได้ลูกแก้วมาก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำการสุ่มถึงการันตีก็ได้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ลืมนับแล้วว่าผมสุ่มไปกี่ใบนะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมมี 197 นะครับ เท่ากับว่าผมต้องทำการสุ่มจนกว่าตัวดำผมเนี่ยมันจะเหลือ 17 ตัวดำนะ ผมคอยหยุดนะครับ จะมีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า ก็เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะการันตีทุกๆประมาณ 60 ครั้ง 70 ครั้งนะครับ เวลาที่เราเนี่ยทำการสุ่มถึงจะได้ของรางวัลใหญ่นะ ก็จะได้พวกตัว SSR นะครับหินหรือไม่ก็ลูกแก้วนะ ตรงนี้ก็ยังได้มาเป็นระดับ SR เหมือนเดิมนะครับ ไปต่อกัน จริงๆรู้สึกว่าไอฉากการสุ่มแล้วก็มีอุกกาบาตลงมาแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ช้าเหมือนกันนะสำหรับคนที่รีบๆนะครับอ่ะตรงนี้ผมคิดว่ารอบต่อไปน่าจะได้แล้วแหละมั้ง ต่อยไปครับผมไม่รอให้โหลดเสร็จก็ skip ไปได้เลย มีไหมยังนะครับอ่ะรอบหน้าผมว่าต้องมาแล้วแหละถ้ามาผมขอเป็นลูกแก้วจักรพรรดิเด็กนะ ข้ามไปครับ ต้องมาแล้วมั้งตรงนี้ยังไง มีเปล่าไม่มีนะงั้นรอบหน้าต้องมาแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะประมาณ 70-80 แล้วนะครับที่เราไม่ได้ของสีแดงเลยนะครับตรงนี้ต้องลูกแก้วแล้วปะ ลูกแก้วมาจริงด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าถ้าผมไปรับรางวัลจากกิจกรรมการันตีเนี่ยผมจะได้หินฮีโร่มาถึง4อันแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะพอถ้าได้ถึงแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เสียเวลาในการสุ่มต่อนะครับจะได้เก็บตั๋วตรงนี้เนี่ยเอาไว้สุ่มหาตัวละครตัวต่อๆไปนะครับแล้วมาดูกันว่าเรามีหิน3อันนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าผมต้องทำการสุ่มอีก20 ครั้งนะครับเพื่อที่จะได้หินตรงนี้มารวมเป็น4อันมันก็จะทำให้ผมเนี่ยสามารถประสานเป็นตัวละครระดับ SSR บวกได้นั่นก็หมายความว่าตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมจะโดนเป็นแค่120 ตั๋วเท่านั้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่าตั๋วดำเนี่ยมันมีค่านะครับใน1เดือนเราจะสามารถซื้อได้เพียงแค่72 ตั๋วเท่านั้นไม่นับจากกิจกรรมนะตรงนี้ข้ามก่อนครับ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ผมหรือเปล่าแต่น่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะเราเพิ่งได้ลูกแก้วไปอะรอบนี้ก็สุ่มให้ครบเพื่อได้หินครับ ข้ามไปครับผมน่าจะไม่มีอะไรนะสำหรับในรอบสุดท้ายอ้าวได้ตัวละครมาด้วยอันนี้เป็นจักรพรรดิเด็กนะครับไอ้คำว่าเป็นแบบนี้นี่เองผมจำได้ตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะก่อนประสานเราก็ต้องมาทำการเปิดใช้ก่อนนะครับซึ่งไอการเปิดใช้ตรงนี้นี่แหละครับผมมันช่วยเพิ่มค่าพลังให้ทั้งทีมเราได้สูงมากๆเลยนะใบละ 4,500 ใบละ 4,500 นะครับอ่ะเปิดครบก็ทำการปลุกตื่นได้เลยนะครับจักรพรรดิเด็กตัวละครใหม่นะครับระดับ UR ที่มี skill call ที่คนในกลุ่มเขาว่ากันว่าเป็น skill call ย้อมแมวนะซึ่งถ้าไปดู skill call จริงเนี่ยมันก็ย้อมแมวจริงนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็น call ปู่บอมที่เปลี่ยนจากสีฟ้ามาเป็นสีม่วงนะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นนั่นแหละครับผมถึงแม้มันจะย้อมแมวนะก็เดี๋ยวเรามาทำการจัดทีมใหม่กันเลยนะครับเอาจักรพรรดิเด็กเข้ามาแทนปู่บอมนะครับเงื่อนไขในการปลดคอของจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็คือต้องใช้ทุกสายนะก็ตอนนี้ ID Server 613 ของผมเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างแฟตประกายแสงแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับที่เป็นตัวละครระดับ UR ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าในเซิร์ฟเวอร์จะมีการแจกตัวละคร G4 ที่เป็นระดับ UR เหมือนกันด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาทำกิจกรรมเลยน่าจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าคนที่เล่นกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเริ่มเล่นพร้อมผมก็น่าจะมีตัวละคร UR 3 ตัวนะครับถ้าเราไม่ได้เติมหนักจนได้พวกเกริวหรือว่าพวกทัตสึมุกิอะไรพวกนี้นะทีนี้ก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้มาเริ่มเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 613 ระหว่างเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 12 กับเซิร์ฟเวอร์ 613 ผมชอบการเริ่มเล่นช่วงไหนมากกว่ากัน ก็ถ้าตอบแบบช่วงแรกที่เราเริ่มเล่นนะครับผมก็น่าจะตอบว่าเซิร์ฟเวอร์ 613 นะครับเริ่มเล่นแล้วสนุกมากกว่า ด้วยความที่เรามีพื้นฐานมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเปิดมานานแล้วมันก็เลยแจกตัวละครนะครับผมค่อนข้างเยอะและตัวละครในตู้ตัวแดงเนี่ยมันก็มีตัวละครดีๆหลายตัว ให้เราสามารถทำการสุ่มหาเพื่อมาแบก ID ได้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเกมนี้ใน Day 1นะครับตัวละครที่เราจะหาได้แบบเก่งๆโกงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกทัตสึมากิอะตอมิกโกลเด้นบอลอะไรพวกนี้นะครับที่เราจะสามารถหามาแบกช่วยเราผ่านด่านได้ง่ายๆนะแต่ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครพวกนี้ก็ตามมันก็จะต้องมีบางด่านที่เราติดอยู่ก็ในช่วงแรกเท่าที่ผมจำได้ในวันแรกเนี่ยมันจะมีด่านที่เราน่าจะต้องไปเจอด้วงหรือเจอตัวอะไรสักอย่างที่ในวันแรกเราจะติดช่วงประมาณเวล25 26ถ้าเราไม่ได้เติมหนักมากแล้วเราก็จะติดด่านนั้นไม่สามารถไปต่อได้นะครับแต่พอมาเริ่มเล่นในรอบที่2พอเรามีตัวละครที่ดีกว่าในการเริ่มเล่นรอบแรกเนี่ยมันก็ช่วยเราสามารถผ่านโหมดต่างๆหรือว่าผ่านด่านต่างๆพวกนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้ผมนะครับรู้สึกสนุกกับการเริ่มเล่นในรอบที่2มากกว่านะแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นพอได้เริ่มเล่นไปสักพักนะครับความรู้สึกเดิมที่เราต้องเข้ามาทำโหมดต่างๆทุกวันทุกวันนะครับอะไรที่ผมเคยเคลียร์ไปแล้วแล้วก็ต้องมานั่งเคลียร์ใหม่เนี่ยมันก็เลยเกิดอาการเบื่อขึ้นมานั่นเองนะด้วยความที่เล่นเกมนี้มาหลายปีแล้วโหมดต่างๆผมก็ค่อนข้างคุ้นเคยมากๆแล้วนะครับก็เหมือนกับการมาเล่นวนซ้ำๆเดิมๆมันก็เลยทำให้ผมเบื่อเกมนี้ในช่วงหลังๆมากๆนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะนอกจากโหมดเดิมๆที่ผมต้องคอยมาเล่นแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังมีการเพิ่มโหมดใหม่เข้ามาอีกก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีโหมดอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างสำหรับคนที่เคยเลิกเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโหมดแรกเนี่ยมันจะอยู่ใน House นะครับให้เราทำการเดินมาเรื่อยๆจนสุดซอยนะครับผมเราก็จะเจอกับโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าฝึกซ้อมรบนะจริงๆไอ้ฝึกซ้อมรบตรงนี้เนี่ยตัวเกมก็ไม่ได้บังคับให้เราเข้ามาเล่นนะครับเราจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เพิ่มเข้ามาถ้าใครอยากลองก็มาลองได้นะครับเพราะว่าตอนแรกใน House เนี่ยจะมีเพียงแค่ไอ้โรงยิมตรงนี้ให้เรามากดๆให้เต็ม100เท่านั้นโหมดต่อไปที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดในการฟาร์ม rune ตรงนี้นะครับอันนี้ก็มีมาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเล่นอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าได้มีการเพิ่ม rune ใหม่เข้ามานะครับจะมี rune ที่มีชื่อว่าวายุฟื้นชีพนะครับผมกับ rune ดาบคมทะลวงนะครับชื่อ rune แปลก็ดูแบบแปลกๆเหมือนกันนะแล้วก็จะมีในส่วนของกลยุทธ์ตรงนี้นะครับที่ถ้าเราใส่ตรงบางอันก็มีผลต่อการเล่นนะครับอย่างเช่นพวกการเพิ่มไล่โจมตีอะไรพวกนี้นะซึ่งในโหมดตรงนี้เราจะสามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับผมในการลงด่านแล้วก็ฝึกฝนตรงนี้จะมีฝึกฝนแดนมายาพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ท้าสู้พิเศษก็อย่างที่เห็นว่าผมได้ดองรอบเอาไว้ที่ 50/50 นะเพราะผมเบื่อแล้วก็ขี้เกียจในการเข้าไปลงเล่นมากๆผมก็เลยไม่ลงนะครับซึ่งการที่ผมไม่ลงไอ้โหมดพวกนี้เลยเนี่ยมันก็ทำให้ค่าพลัง ID ผมมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยค่าพลัง ID ผมจะอยู่เพียงแค่ 1,800,000 เท่านั้นนะครับและเราไปดู top serv ตอนนี้นะ top serv ตอนนี้เนี่ยค่าพลังขึ้นไป50 ล้าน 30 ล้านกันแล้วนะครับเรียกว่าห่างมากๆนะถึงแม้ว่าเลเวลผมเนี่ยจะตามทัน top serv นะครับแต่ว่าค่าพลังเนี่ยห่างกันมากๆเลยนะเพราะว่าค่าพลัง top serv เขาก็สตาร์ทกันที่น่าจะ10 ล้านบวกๆกันแล้วตอนนี้นะครับแต่ว่าเลเวลเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณเลเวล95ถึงเลเวล97นะครับในเลเวล top serv นะส่วนผมก็อยู่เลเวล94ก็ยังถือว่าตามทันอยู่นะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มความยากใหม่เข้ามาด้วยนะครับในการท้าสู้ราชาตอนแรกเนี่ยก็จะมีง่ายฝันร้ายแล้วก็ราชานะครับเท่าที่ผมจำได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีความยากระดับนรกเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะยากมากๆตามชื่อโหมดนะ ซึ่งไอการฟาร์มตรงนี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับเว้นแต่ว่าช่วงแรกๆที่ผมมาฟาร์มหาอุปกรณ์ให้ตัวละคร แต่หลังจากผมเลเวล60 ผมก็ไม่ได้เข้ามาฟาร์มเลยนะ เพราะว่าเบื่อนั่นแหละคือส่วนใหญ่เวลาผมเข้าเกมมา เวลาผมจะใช้พลังงานนะครับผมจะมาใช้พลังงานกับไอการฝึกฝนทักษะตรงนี้มากกว่ามีโหมดอะไรอีกที่เพิ่มมาใหม่ใช่ไหมก็น่าจะเป็นไอโหมดอันนี้นะครับศึกดวลเกียรติยศที่ถ้าเรากดเข้าไปท้าสู้เนี่ยเราจะต้องจัดทีมทั้งหมด 3 ทีมในการท้าสู้กับฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าการเล่น ID ใหม่แล้วต้องจัดทีมไม่ได้ 3 ทีมเนี่ยเป็นอะไรที่นรกมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปเล่นโหมดนี้เลยนะ ก็ได้มีเข้าไปลองครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะ แต่การที่ตัวเกมเพิ่มโหมดมาแล้วทำให้ผมเบื่อเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าจากที่ผมเนี่ยเคยเล่นในโหมดพวกนี้มาก่อนหน้านั้นจากเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วแล้วพอมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันก็เลยเกิดอาการเบื่อแล้วก็เอียนนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะสนุกกับโหมดการเล่นที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่มเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพราะมันจะมีอะไรให้เราทำต่อวันมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลากับเกมมากขึ้น แต่กับผมที่ใช้เวลากับเกมนี้มานานแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเบื่อนั่นเองนะอ่ะทีนี้สุดท้ายนะครับผมจะเอายังไงต่อกับเซิร์ฟเวอร์ 613 ผมจะเล่นต่อไหมหรือว่าเลิกเล่นไปเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดหนักอยู่นะครับเพราะว่าเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ 613 มามันก็ค่อนข้างผูกพันกับเซิร์ฟเวอร์นี้แต่ว่าถ้าจะไปเล่นต่อเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะเพราะอย่างที่ผมได้ให้ทุกคนไปดูค่าพลังนะครับค่าพลังตอนนี้ถ้าผมจะเล่นจริงๆเนี่ยยังไงก็ตามไม่ทัน top เซิร์ฟอยู่แล้วด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงไอโหมดต่างๆเลยนะครับที่ตัวเกมเพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งโหมดพวกนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มค่าพลังทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะยุติการเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 613 นะครับแล้วก็ไปรอเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ หลังจากนั้นก็เริ่มดองตั๋วดำใหม่เพื่อรอสุ่มจักรพรรดิเด็กตอน rerun แล้วก็คอยวางแผนในการสุ่มตัวละครใหม่ไปเลยนะ อันนี้จะเป็นในความคิดของผมนะครับก็ถ้าจะเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่จริงๆเนี่ยผมอาจจะต้องมีการจริงจังมากกว่านี้นะครับน่าจะต้องไปทำการหาซื้อ ID ที่มีตัวละครเริ่มต้นโหดๆแล้วก็มีลูกแก้วของตัวละครฝั่งปีศาจโหดๆนะครับผมสักตัวหนึ่งนะจะตัวอะไรก็ได้นะครับที่เป็นระดับ SSR บวกเพราะว่าถ้าเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปสักพักประมาณ 7 วันเนี่ยมันจะมีกิจกรรมในการแจกหินฝั่งปีศาจของบาคุซันมานะ ถ้าเรามีลูกแก้วของตัวละครฝั่งปีศาจสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นของด้วงของอะไรก็ตามนะครับเราก็จะมีตัวละครระดับ SSR บวกมาในช่วงอาทิตย์แรกที่เราเล่น ซึ่งถ้าเรามีแบบนั้นเราจะสามารถไต่อันดับ PVP หรือว่าครอง top เซิร์ฟในช่วงแรกๆได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนของผมถ้าผมได้เริ่มเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในเกม One Punch Man The Strongest คลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ